อยากให้คุณพ่อเว้ากับพี่กับน้องชาวบ้านสำราญจักหน่อยครับเรียนเชิญครับคุณพ่อ
สวัสดีครับ ครับ ก็ ครับ ท่านผู้นำหมู่บ้านครับ ผู้ช่วยแพทย์ ผู้ช่วยครับสารวัตร ท่าน คณะกรรมการหมู่บ้านนะ พี่น้องชาวบ้านสำราญ หมู่ 4ที่เคารพรักทุกท่านครับ โอ้ ดีใจหลายมื้อนี่ ฝนปีสิมามันจะท่วมคักว่าเหนือ ขอฝนตั้งแต่ว่าท่านนั่นเห็นไหมครับ ก็ขอชื่นชม ครับ หมู่ 4สำราญเราทำงานประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่ แต่ละท้องที่เนี่ยเขาพยายามทำกันตลอด
เข้าไปเข้าไป
เดี๋ยวว่าครับครับเพื่อนนะ เขาทำกันตลอดโนนธาตุทำทุกปีโนนธาตุทำทุกปีครับแล้งก็เฮ็ดท่วมก็เฮ็ดได้น้อยได้หลายเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ย เรา เอามาร่วมกิจกรรมทางสงฆ์เพิ่นเนาะบ่แม่นว่า เฮ็ดบุญกุ้มข้าวใหญ่นั่นแล้วเอาไปบุญไปพี่ครับ เอามาเฮ็ดร่วมกิจกรรมทางสงฆ์เพิ่นผมเข้ามาเมื่อกี้นี่ปาดโธ่ กำแพงแต่ก่อนนี่มองเข้ามาเห็นคนอยู่ในวัดงวดนี่มาบ่เห็นแม่ปาด สวยงามคักเอาสร้างไหนมองน้องมาเฮ็ด ที่ไปบอกไอ้พระครูโต่งเพิ่นเฮ็ดคือกันเกินครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับชื่นชมทุกท่านเลย เพราะว่างานประเพณีอย่างนี้ ทางอำเภอวันที่ 27 มกราคมเนี่ยที่จะถึงเนี่ย อำเภอก็จะจัดคุ้มขใหญ่บอกให้ไอ้ เหรอ โอ้เนี่ย โอ้แบบ ครับ บอกว่าทางอำเภอเนี่ยจะจัดเป็นรวม 138 หมู่บ้านใน 12 ตำบลเนี่ยทางอำเภอจะจัดวันที่ 27 แต่พวกเราเนี่ยใครพร้อมก่อนทำก่อน ใครพร้อมก่อนทำก่อนคือ ทุกบ้านนี่ย่านจะไปขายเมิดนะเขาราคาดีปีนี่ไหม ป้าดเขาเก่า16 17เขาไม่กับ14 15แล้วเพราะฉะนั้นอย่ารีบขายมันจะขึ้นอีกเนาะเคยเห็นไหมข้าวราคาข้าวหอมมะลิของเราเนี่ยเคยถึง20 21 บาทมันจะถึงนั่นเลยเพราะว่าที่อื่นเนี่ย พื้นที่เขาน้ำท่วม ของเราเนี่ยโชคดีปีนี้เนาะโชคดีปีนี้เราได้ข้าวหลายๆคนว่าได้หลายก็ปีไก่อยู่ได้หลายก็ปีไก่อยู่เพราะฉะนั้นเราทำงานประเพณีตัวนี้แหละจะส่งบุญกุศลมาให้พวกเราชาวเกษตรกรเนี่ยได้ข้าว เพิ่มขึ้นตลอดทุกปีทุกปีเพราะฉะนั้น หนึ่งข้าวเราก็ได้สอง บุญกุศลเฮาก็ได้ สาม ทำบุญทำทานไปแล้ว เราเป็นชาวพุทธทำไปแล้วเราสบายใจ เพราะฉะนั้นทุกอย่าง 3-4 อย่างที่เราทำไปเนี่ยมันจะส่งผลมาสู่ครอบครัวของแต่ละท่านที่มาร่วมกันทำบุญ วันนี้ผมก็ดีใจครับ แต่วันนี้ผมบอกว่าผมติดอยู่ 3-4 งาน แต่ต้องมาร่วมหมู่ 4 ของเราเนี่ยต้องมาร่วมคือ 1 ใน 11 หมู่บ้านของตำบลโนนธาตุที่ผม ดูแลเกี่ยวกับการพัฒนาอยู่ แต่คนที่ดูแลการปกครองนั่นก็คือท่านกำนันเมื่อเช้านี้ก็มาร่วมอยู่หมู่ 11 งาน แจกเข่าเนาะทำบุญหาผู้เฒ่าที่ตายไปแล้วเอิ้นว่างานแจกข้าวงานแจกข้าวหลังจากนั้นมาเพิ่นว่าเอ้า ท่านนายกสิไปใช้ต่อคือแต่งตัวดีแท้วะอ๋อผมเดินสายได้เมื่อนี่สายันเนี่ยเนาะสายันเดินสายสายันตายไปแล้วสายันทอเนี่ยเดินสายผมมาสำราญผมจะไปบ้านชาติอีกผมว่าโอ้ผมไปเปลี่ยนเสียผ้าผมที่ตามมาท่านกำนัน ซึ่งเป็นผู้ปกครองตำบลจะตามมาดู งานของผู้ใหญ่ซึ่งเป็น ผู้ใต้บังคับบัญชาและก็ทำดีให้ตำบลโนนธาตุได้เป็นหนึ่ง ในอำเภอหนองสองห้องเพราะฉะนั้นวันนี้ครับทุกท่านก็ภูมิใจหนึ่ง ตำบลโนนธาตุผมบอกเลยว่าปี66 67 667เป็นปีทองของตำบลโนนธาตุ ปี66เราได้ ผู้ใหญ่ ยอดเยี่ยมผู้ใหญ่แหนบทองคำตามเฮาวาล่ะ บ้านไหนได้ หมู่สี่เฮานี่ล่ะตบมือให้แน่ สอง ตำบลโนนธาตุ ปี66เราได้ที่หนึ่งของจังหวัดตำบลเข้มแข็ง ชนะเลิศของจังหวัดนะครับตบมือให้เฮาตำบลเฮาอีกแน่ เข้ามาปี47 67 67แม่นหยังมาเนี่ย หลังจากผู้ใหญ่ได้ยอดเยี่ยมแล้วมาถึงท่านกำนัน ท่านกำนันปี67ได้กำนันยอดเยี่ยม แหนบทองคำปี67ปรบมือให้นะครับ พี่น้องครับ ไม่ใช่ว่าใครขอแล้วคนนั้นได้ เราต้องมีผลงานผลงานเนี่ย เมื่อก่อนเขาจะลงมาประเมินอยู่พื้นที่ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่อย่างนั้นครับนี่อย่างวันนี้ บ้านเราทำบุญทำทานเก็บภาพนี่เก็บภาพไว้เก็บภาพไว้ พอเราจะส่งใครไปประกวดเนี่ยพอเอาภาพตัวนี้ไปปั๊บ เขาจะดูเขาไม่ต้องลงมาพื้นที่เขาก็ต้องลงมาเบิง แต่ก่อนนี่โว้ยมาจัดติดจัดหนังรับกันดิบดีมาถามถามใครก็ตอบได้แต่ไม่มีหลักฐานเป็นภาพการประกอบเดี๋ยวนี้เป็นเล่มเอาไปเบิงเอาคุณถามอย่างที่ถามเราตอบได้เพราะว่าเราทำมากับมือ ถึงได้ ผู้ใหญ่ยอดเยี่ยม แล้วก็กำนันยอดเยี่ยม ทีนี้ในจังหวัดขอนแก่นใครขอก็ได้ไหม ขอได้หมดทุกคน สมมติว่าผู้ใหญ่ใน 26 อำเภอเนี่ย 200 กว่าตำบลเนี่ย ขอไปเลย แต่เขาจะดูผลงาน แต่คนที่จะได้แต่ละปีผู้ใหญ่ 3 คน ในจังหวัดขอนแก่น 26 อำเภอ ได้แค่ 3 คนนะครับ 26 อำเภอเนี่ย สมมติว่าอำเภอเฮาเนี่ย มี 138 หมู่บ้าน 12 ตำบล อำเภออื่นเขาล่ะ พวกอำเภอน้อยๆ อย่างโนนศิลานี่ 4-5 ตำบลนี่ เขาก็อาจจะ 50-60 หมู่บ้าน เขาก็ส่งผู้ใหญ่ประกวดด้วยกัน ถ้าบ่เก่งจริงๆ นี่ เขาก็บ่กล้าส่ง ถ้าไม่เก่งจริงๆ ไม่มีผลงานจริง ไม่กล้าส่ง คือส่งไปแล้ว หลักฐานที่จะไปให้เขาประเมินน่ะ มันไม่มี ของเราเนี่ย พอส่งไปปั๊บ เข้าตากรรมการ ได้ติด 1 ใน 3 ของจังหวัด โอ้ ตบมือให้ยักเทียเนี่ย ผมภูมิใจหลายเลย เพราะฉะนั้นทีนี้ผู้ใหญ่แต่ละปีเขาจะเอา 3 คน ผู้ใหญ่ยอดเยี่ยม ผู้ใหญ่แหนบทองคำ กำนันก็คือกันครับ กำนันเนี่ย แต่ละปีเขาจะเอากำนันในจังหวัดขอนแก่น 26 อำเภอนี่ คัดมาแค่ 3 คน 1 2 3 กำนันแหนบทองคำหรือกำนันยอดเยี่ยม ของเราติดกำนันยอดเยี่ยมอันดับ 1 ของขอนแก่นครับ 1 2 3 ได้ 3 คน แต่ว่าของเราติดอันดับ 1 เพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่า ปี 66 67 นี่เป็นปีทองของตำบลโนนธาตุของเรา เพราะฉะนั้นที่ได้มาเนี่ย ผู้ใหญ่และกำนันไปทำเองใช่ไหม บ่แม่น ไม่ใช่ ไม่ใช่ พวกเขานี่แหละ มามื้อนี้ นี่แหละผลงาน มาปั๊บ เราถ่ายคลิปถ่ายรูปไปหมด ต่อไปเฮ็ดไหนส่งไปประกวด พวกเรานี่มีส่วนร่วมผลักดันหมู่บ้านของเราให้ได้อันดับ 1 อันดับต้นๆ เพราะฉะนั้นขอฝากทุกท่านเลยนะครับว่า เดี๋ยวผมจะว่าวันนี้ มาดิ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ผู้ใหญ่ท่านกำนันจะได้เนี่ย คือพวกเราผลักส่งขึ้นไป ช่วยร่วมด้วยช่วยกัน ไม่ใช่ว่า โอ้ย กำนันเฮ็ด เฮ็ดไปโลด ผู้ใหญ่เฮ็ด เฮ็ดไปโลด ไม่สำเร็จ ถ้าพวกเราไม่ร่วมด้วยช่วยกัน พอหลังจากนั้นมาปั๊บเนี่ย อันสุดยอดที่สุดเลยก็คือครับ ศูนย์สารสนเทศตำบลต้นแบบทั่วประเทศ ส่งไปประกวดระดับประเทศครับ บ้านเฮาฮู้จักกันแม่นบ่ บ่ว่า ตำบลโนนธาตุของเราเนี่ย ชนะเลิศระดับประเทศ เกี่ยวกับศูนย์สารสนเทศตำบลต้นแบบ ปรบมือให้ตำบลของเฮานะครับ ที่ 1 ของประเทศนะครับ ผมลงไปรับ ผมไปรับโล่อยู่กรุงเทพฯ ทีนี้ตำบลเข้มแข็ง ผมก็ไปเข้าเฝ้าท่านพระเทพเนาะ พระเทพ เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยเป็นปีทอง 6667 เป็นปีทองของตำบลโนนธาตุของเรา ช่วยผลักดัน นายบอกว่าหนองสองห้องต้องเป็นหนึ่ง หนองสองห้องเนี่ย โนนธาตุก็เฮ็ดให้เจ้าได้เป็นหนึ่งคือกันล่ะ ข้อยก็เป็นหนึ่ง ว่าครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ดีใจครับ ดีใจ ผมว่าแบ็คกราวด์ยืนจะปวดขาหรอก แต่ว่าผมไม่ปวดขาเด้อ แต่ครับ อันนี้คือแต่ ตอนนี้ผมพูดได้ เพราะว่าถ้าก่อนหมดวาระ 6 เดือน ผมจะมากล่าวเกี่ยวกับ หาคะแนนใส่ตัวเองบ่ได้ เดี๋ยวมันจะเกิดประเด็น ว่าล่ะ วันนี้ผมบอกเลยว่า ผม คนในตำบลโนนธาตุของเรา 11 หมู่บ้านเนี่ย ได้ทั่วถึงไหม ผมทำได้ครับ ผมไปได้ เมื่อเช้าผมตื่นแต่เช้า เตรียมตัวเลยมาหมู่ 11 หมู่ 11 ทางผ่านผม พอหมู่ 11 มาหมู่ 4 เดี๋ยวจะออกจากหมู่ 4 ไปหมู่ 10 เดินสายครับ เดินสาย เพราะฉะนั้น สมัยหน้าเหลืออีก ปีขึ้นปีใหม่ อันนี้แม่นเดียววันนี้ วันนี้วันหวยออกนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ผมอยู่ในตำแหน่งมา 19 ปี 20 จะหมดวาระ ถ้าหมดวาระวันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 เนี่ย ผมจะครบ 20 ปีพอดี เขาบอกว่าอยู่โดนโพด ว่าซั่น อยู่โดนโพดอะ ดูว่าอยู่โดนโพดเนี่ยมีผลงานบ่ ครับ ดูเอา ขอฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยว่า ผมขึ้นมาหมู่ 4 เอาทางเกษตรมีอะไรมั่ง ตรงไหนที่มันเป็นดินทรายอยู่บอกผม ผมจะเอาหินคลุกมาใส่เนาะ ทางเส้นตะวันออกโรงเรียนที่ทางโรงเรียนทำผ้าป่าสามัคคีได้เงิน 500,000 กว่า แสนกว่านะ เพิ่นบอกว่า โอ้ย ย้อนอีพ่อใหญ่ล่ะ มาเฮ็ดทางให้ แต่ก่อนนี่บ่เฮ็ดทางก็มันก็ผู้ร้าย โจรผู้ร้ายก็บ่ได้เที่ยวสะดวกเนาะ ว่าซั่น พอเฮ็ดทางเลี่ยงเมือง ทางบายพาส ถ้ามีรถใหญ่รถหยังบ่ได้เข้าแล่นเข้าบ้าน เขาออกไปพุ้นเลย ย้อนอีพ่อมาเฮ็ดแล้ว ผมสิได้เฮ็ดฮั้วแล้ววันนี้ เอาเฮ็ดอันนั้นก็มันบ่มีปัญหา เมื่อวานผม วันพระบาทผมก็มาร่วม ผมมาร่วม แล้วก็ไปร่วมโคกสูง เพราะฉะนั้นครับ ทางเกษตรเนี่ยเดี๋ยวอ้าวสวัสดีครับประธานกรรมการศึกษาที่นี่ โอ้ครับครับโอเคครับเพราะฉะนั้นพวกเราร่วมด้วยช่วยกันเนาะ ผมจะมาทำมาซ่อมให้ตลอดงานเกษตรบอกมาเลยเดี๋ยว อีกไม่กี่วันนี่วันสองวันจะมาประชุมประชาคม พ่อแม่พี่น้อง11หมู่บ้านว่าอยากอันไหนเร่งด่วนอันไหนเร่งด่วนมาเปลี่ยนแผนได้ปรับแผนได้เนาะเสนอขึ้นมาผมจะมาทำให้ ใน วาระสุดท้ายปีสุดท้ายของ4 ปีเนี่ยผมจะมาทำให้แล้วปีต่อไปผมจะทำงานใหม่ เนาะงานปีนี้ผมคิดว่าเฮ็ดให้หมด ของไผ่นี่ยังเสนอขึ้นมาเลยเนาะเพราะฉะนั้น ฝากไว้ หลายอย่างที่ผมลงไปการเกษตรเดี๋ยวนี้ที่เป็นแลนติดรถติดที่ตรงที่ตมอยู่ที่บ่มีแล้วล่ะที่บ่มีแล้วนะเนาะเพราะฉะนั้นมีจะเอาลูกรังมาใส่เอาหินคลุกลูกรังเนี่ยผมบอกว่าลูกรังผมไม่ทำลูกรังเนี่ยมันเป็นลูกรังปนที่ดินเหนียวฝนตกมาเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันไปติดบางคนแลนบ่ได้ผมเลยจะเอาหินคลุกเนี่ยเหยียบไปเหยียบมามันจะแน่นเองเนาะแน่นเองทำไปทำมามันก็จะดีพอดีแล้วเนี่ย สภาพในชุมชนเราก็มีคอนกรีตข้างนอกเราก็มีหินคลุกการเกษตรหินคลุกถนนหนทางตรงไหน มันพ่อว่ามันนั่นเสนอขึ้นมาครับเอาว่าเนาะมันเมื่อยเร็วๆว่าบ่เมื่อยดอกแต่ว่าว่าหลายคนที่เบื่อนะเขาบอกว่า มีบันไดบ่เนาะมาให้มาพาดให้นายกลงนะหาหม่องลงบ่มีว่าซั่น ลงมีครับ วันนี้เป็นวันที่2ของปี 2568เนาะ ก็เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ครับผมก็ในนามของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุครับที่ดูแลการ พัฒนา ดูแลสาระทุกสุขของพ่อแม่พี่น้องทั้ง11หมู่บ้าน ก็อยากจะขออวยพร สิ่งไหน ที่ไม่ดีในปีเก่าที่ผ่านมา 2567 ก็ให้มันจากไปกับปีเก่าปีใหม่ฟ้าใหม่ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆงามๆมาสู่ ครอบครัวของทุกท่านและ ทุกครัวเรือนในตำบลโนนธาตุของเรา คิดเงินก็อยากให้เงินได้เงินคิดทองก็อยากให้ได้ทอง มีโรคมีภัยปวดแข้งปวดขาก็ให้มันหายไปในปีเก่าปีใหม่ฟ้าใหม่เตะปีบให้ไก่สัก50 ว่าพุ่น อีกอย่างทุกคนเนี่ยหลังจากสุขภาพดีแล้วเนี่ย เงินทองวันนี้เป็นวันที่เราจะเสี่ยงโชค เสี่ยงวาสนาถ้าใครซื้อหวย ก็ขอให้ ลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ถึงเลขท้าย 2 ตัว อยากจะให้มีโชคถูกกันทุกคน
สาธุ
ถ้วนหน้า แล้วก็โชคดีในปี 68 และปีต่อๆ ไปตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
สาธุ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ต้องขอขอบคุณคุณพ่อนายกนะครับ ครับ รางวัลทุกรางวัลครับ โดยท่านคุณพ่อเป็นแกนนำ ถึงจะได้รางวัลเนาะครับ ถือว่าคุณพ่อเป็นผู้ผลักดันนะครับ